สวัสดีค่ะ
อีกทีหนึ่งคุณแม่จะพาไปดูนกใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ นกอยู่หลังบ้านนะคะ
คุณแม่เอาเพื่อนไปเลี้ยงด้วยได้ไหมอะคะ
อะไรนะ
เอาเพื่อนไปเลี้ยงด้วยได้ไหมคะ
ไม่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 กินจุมาก
อยากจะโกรธคุณแม่แอบขัดขาได้ไหม
มาค่ะ
นี่
เลย
ห้องพิเศษ
นกอยู่หลังบ้านนะคะ
ไปค่ะ ไปค่ะทุกคนดูกัน
ยังไงคะ
ฮัลโหล น่ารักไหม
ได้ยังไงลูกหืมตัวนี้อ๋อ planet planet planet
อุ้ยตกกระ จายตกกระจายตกกระจายตกกระจาย
ตัวนี้ planet ตัวนี้ forest ตัวนี้ summer อ่ะ sunshine กับ summer ค่ะ ข้างล่างเป็น volcano กับ jungle
ได้
มีชื่อทุกตัว
มีชื่อทุกตัวใช่
<laughs> มีประมาณ สามสิบ ตัวในนี้
สามสิบตัวแล้วจำได้ทั้งหมดสามสิบตัว
โดยประมาณ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แสดงว่าเลี้ยงนกนี่ประโยชน์อย่างหนึ่งคือไม่เป็นอัลไซเมอร์
อ่าอ่าใช่ <laughs> แต่อย่าสลับกรงนะแม่อาจจะจำผิด <laughs> สีคล้ายกันมากเหอะ
ขอถาดใบได้ไหม ขอถาดใบได้พาม ตัวนี้นี่กรงนี้ลูกรักนี่
ลูกรักใช่สองตัวนั้นรับแขก
อ่าอันนี้คือนกอะไรคะพี่นีน่า
นกฟอร์พฟอร์พัสค่ะเป็นนกแก้วพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลก
ฟอร์พัส อือหือ
ก็จะขนาดเขาก็จะประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนอะไรอย่างเงี้ย maximum อยู่ที่ตัวแค่นี้แหละ ก็จะด้วยความที่เขาตัวเล็กเขาก็จะพูดไม่ได้
อ่าฮะ
จริงๆ บางคนบอกว่าถ้าเลี้ยงตัวเดียวแล้วพูดกับเขาเยอะๆ ก็จะพูดได้เป็นคำๆนิดหน่อยอะ
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่เหมือนในพวกนกแก้วตัวใหญ่เขาจะแบบ
เป็นเรื่องเป็นราวพูดเลยใช่ไหม
พูดเออเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่า
อ๋อ
ใช่
น่ารักมาก เขากินอะไรเนี่ยพี่นีน่า
ก็จะ เออหลายอย่างอยู่นะ
ไหน
<laughs> เขาก็จะมีธัญพืชอ่ะเดี๋ยวนี้นะเอาให้ดู
หลักหลัก หลักหลัก
หลักๆหลักๆของเขาก็จะเป็นธัญพืชมันก็จะผสมกันมาประมาณแบบว่าสิบห้าสิบหกชนิดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนี้ อันนี้คือพื้นพื้นที่เขาจะต้องกิน
ต้องกิน
ใช่ แล้วก็อย่างเอ่อเวลาที่เราเลี้ยงอยากจะบำรุงให้เขาให้ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนี่นะก็จะมีแบบว่าอาหารไข่มันก็จะเป็นไข่ผงกับสาหร่าย
โอ้
แล้วก็จะมีพวกไวตามินต่างๆ อย่างเงี้ยนี่นะก็จะมีแบบ
โอ้ my gosh
อันนี้ก็จะเป็นไวตามินรวม
อื้อหือกินดีกว่าพี่อีกอะค่ะนกขา
เออเออใช่ <laughs> ก็ต้องทยอยให้กันไป แล้วมันก็จะมีแบบว่า ดินดำแคลเซียมอะไรแบบเนี้ยก็ก็จะมีให้เขาสลับสลับกันไป
โอ้โห
แต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดจะไม่ได้ซีเรียสมากอ่ะ ก็คือแค่ธัญพืชสิบกว่าชนิดนั่นก็คือ้โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ได อีอีเดี๋ยวก่อน เห็นอุณหภูมิประหลอดนั่นคืออะไรอะคะพี่นีน่า
ก็คืออุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับเขาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศา ก็คือถ้าเราควบคุมอุณหภูมิเขาให้ดีเขาก็จะอยู่ได้อย่างแบบ สุขภาพดีแข็งแรงอ่ะเพราะเขาก็เป็นนกตัวเล็กก็ป่วยง่ายไงคือถ้าป่วยโดยมากก็คือ
อืม
ตายอ่ะ
อ๋อ
เออ
เอาล่ะวันนี้หมามาจะแปลงร่างเป็นนกแล้วก็อยู่กรงบนนี้นะคะเพราะว่ากรงบนนี้ยังว่าง
กงว่างใช่
ขออยู่กรงนี้ได้ไหมพี่นีน่า
เอาสิเข้าไปได้ก็เอา <laughs> กินธัญพืชแม่ก็โอเค
นี่ อืมน่ารักสุดๆอ่ะ
ก็เขาก็จะเชื่องคือคือเลี้ยงนกต้องมีเวลาคือถ้ามีเวลาเล่นกับเขาเยอะๆเขาก็จะแบบว่าเชื่องเชื่องมากอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อง นี่ให้อาหารทีหนึ่งใช้เวลานานไหมเนี่ยพี่นีน่า
นานอยู่เหมือนกันนะคือนี้นะก็เป็น น่าจะประมาณชั่วโมงนึงตอนเช้า
ชั่วโมงหนึ่งต้องมี
คือพอนี้นะให้ข้าวเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีบางกรงที่เขามีลูกแล้วเราจะมีชามน้ำอย่างเงี้ยก็คือต้องเอาชามน้ำไปเปลี่ยนแล้วก็ล้างชามชามน้ำอ่ะพอเสร็จใช่ไหมก็จะต้องมาดูแลเรื่องถาดอึต้องเปลี่ยนถาดอึใช่ไหมเราก็ยังต้องมากวาดพื้นอีก
อื ม นั่นไง
ก็ก็โดยประมาณก็แบบ
พี่น่าทำเองหมดเลยเหรอ
ทำเองคนเดียวใช่ไม่ให้คนอื่นช่วยเลย
โอ้โหสุดยอด
เออไม่ให้คนอื่นช่วยอยากทำเองอะไรเงี้ย
เป็นทาสนกเลยเนี่ย
เขาก็จะแบบ ก็จะประมาณเนี้ยอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
สวัสดีค่ะอุ้ยตายแล้วน่ารัก
ไม่รวมเวลาขัดถาดนะ อันนี้คือเปลี่ยนแล้วเอาไปแช่น้ำเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาขัดตอนว่างตอนที่ลูกไม่กวนอะ
ชีวิตคุณนาย
ชีวิตคุณแม่ ยังไงเหรอ
โอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้น่ารักมากตัวนี้น่ารักมาก
แต่ตาสีแดงป่ะ
อันนี้ถูกแพงยังไงนะพี่นีน่าอีกทีสิคะ
คือ
ถ้าตัวถูก
คือจริงๆตัวที่ถูกโดยมากจะเป็นตัวที่สีจัดเอาง่ายๆดีกว่าคือแบบสีพื้นเพของนกแก้วคือมันก็จะเป็นตัวที่สีเข้มนึกออกป่ะอย่าง
สีเข้มอะฮะ
เขียวเข้มเหลืองเข้มฟ้าเข้มอะไรก็แล้วแต่
อือหือ
แต่อย่างตัวที่มันเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าสีสูง
อือหือ
มันมันคือผ่านการ ผสมมาแล
อ้
วอะไรอย่างเงี้ยก็คือสีเขาเขาก็จะฮิตกันแบบที่มันสีอ่อนๆลงเป็นสีพาสเทลหรือว่าเป็น
ืม พาสเทลอืม
pied เยอะๆ pied เยอะๆก็คือมีสีขาวเยอะๆอย่าง
อื
กรงพวกอ่ะข้างบนอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะจัดเป็นพวก
ม
heavy pied
อ๋อ
คือมันจะมี pied น้อย pied เยอะอีกอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าขาวมากๆกระมากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้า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 เขาหันหลังเดี๋ยวจะเห็นชัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พวกอย่างนี้ก็จะ
แพง
เออก็จะแพง
แอบถามแอบถามเท่าไหร่คือแพง
ห้าหลักปลาย
ห้าหลักปลาย
คือแพงจริงๆมีหกหลักด้วยนะแต่ว่าใจไม่ถึง
อ่ะ อืม
อยู่ที่ใจอย่างเดียวเออใจไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยคือแพงก็คือห้าหลัก
ใจไม่ถึง ห้าหลักใจไม่ถึงคุณพระ
แต่ว่าแบบ ถ้าถูกก็คือสี่หลักอ่ะก็คือมันเริ่มตั้งแต่ประมาณพันหนึ่งพันสองอะไรอย่างเงี้ย
พันอ๋อ
ก็ยาวไปจนถึง แสนกว่าสองแสนก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ยอื้ม
โอ
คือแบบเอาจริงๆคือตอนแรกๆอะเริ่มเลี้ยงแบบสองตัวสี่ตัวมันก็ happy ดีเว้ย
นี่คือแอบบ่นหรือเปล่า
แอบบ่น <laughs> อันนี้คือบ่นนอกรอบตอนไม่อัด <laughs> แต่ว่าคือแบบพอมันยี่สิบสามสิบมันก็ชักเยอะชักเหนื่อยเหอะ แล้วก็เป็นประเภทไม่บ่อยวางอยากทำเอง
อ๋อ
หลังก็เดี้ยง
เดี๋ยวนะอันนี้คือพี่นีน่าซื้อมาทีเดียว
แก่ ไม่
ไม่ใช่
ก็คือมันเริ่มจากแบบว่าอ่ะเลี้ยงไปใช่
ทีแรกก่อนอ่ะ
เลี้ยงไปเออน่ารักดีอะไรเงี้ยก็เพิ่มสีนั้นสีนี้สีโน้นไม่มีอะไรเงี้ยก็เริ่มจากสีธรรมดาพื้นๆก่อน basic ก่อนนึกออกปะ
อ่ะ
พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา เริ่มอยากได้พวกสีพายคือไอ้สีที่มันแบบ
แพงแพง
เออ มันก็เลยจะมาอีก อีกล็อตหนึ่งอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า แต่ที่เห็นนี่คือพี่นีน่าซื้อหมดเลยหรือเป็นนั้นที่มีผสมแล้วแล้วก็
ไม่ไม่ไม่คือคืออันนี้คือนกซื้อหมด
อันนี้คือนกซื้อหมด
มีมีเฉพาะกรงนี้กรงเดียวสามตัวนี้สามตัวเล็กนี้ที่แบบว่าเป็น baby ของ สองกรงนี้
อ๋อ อ๋อก็คือหมดทุกตัวเนี้ยนกสาม
ใช่ นก นกใช่สามตัวนี้คือเป็นเป็นเป็น baby ของคอกเป็นผลผลิตคอกแรกของ
เป็นผลผลิตจากที่เราซื้อมา
สองตัวนี้
อ๋อ
อ่าฮะเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีสองคอกเองก็อันนั้นคือคอกแรกใช่ไหมแล้วก็คอกสองเดี๋ยวนี้นะเปิดให้ดูเขาอยู่ในนี้
อ๋อฮะ อ๋อ
ตัวหนึ่ง
และอันนี้คืออะไรพี่นีน่าเลี้ยงเพิ่มหรือว่าเราทำอะไรได้กับเขาได้เอาไปขาย
ก็คือจริงๆมันก็ขายได้แหละแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ขาย
ก็ยังไม่ได้ขาย
เออ ก็ยังไม่ได้ขาย
แล้วแล้วแล้ว
แต่ว่าเอาจริงๆนะคือถ้าสำหรับคนที่เขาเล่นนกอ่ะ คือเขาก็จะไม่ซื้อแล้วพวกนกสีพื้นแบบเนี้ยอันนี้คือเรียกว่าเป็นสี
อ๋อฮะ
basic
อ๋อฮะ
คนที่จะซื้อไปเลี้ยงโดยมากก็จะเป็นมือใหม่นึกออกไหมแต่มือใหม่เขาก็จะอยากได้ลูกป้อนลูกป้อนก็คือลูก
อื ม
baby เดี๋ยวนี้นะเปิดให้ดู แป๊บนึงนะขอปิดประตูเดี๋ยวพ่อแม่เขาหลุดออกมา
โอเคได้ค่ะ
คนที่เขาเป็นมือใหม่ด้วยความที่เขาจะอยากได้นกเชื่องเนื้อออกปะ
อือหือ
เขาก็จะอยากเลี้ยงจากลูกป้อนมากกว่าแบบนั้นที่มัน
อ๋อมันจะเชื่องเลยอ๋อไม่ต้องมาทำความคุ้นเคยกันอ๋อโอเค
ใช่ คือถ้าแบบเนี้ยคือคุณเอามันไปจากพ่อแม่ใช่ไหม คือเขาก็จะ เนี่ยเขาก็จะเชื่องเพราะว่าเพราะว่าเราจะต้องป้อนข้าวเขาไงเราจะต้องป้อนข้าวเขาไงเขาก็จะเชื่องเลี้ยงหิวข้าว ดุด้วยใช่ไหมอย่างตัวนี้ตัวพี่ แบบนึงมาลูกมาขอดูหน่อยค่ะเนี่ยเริ่มจะบินได้แล้วนะตัวนี้นีน่าว่าเขาก็จะประมาณยังไม่ถึงเดือนค่ะประมาณ
อ่า อันนี้กี่เดือนคะ ยังไม่เดือนโอ้
ประมาณสองสัปดาห์กว่า
เขาออกมาพร้อมกันไหมพี่น่าดูจากขนแล้วเอาไม่พร้อมว่าแล้วเชียว
ไม่พร้อมคือคือ คือไข่แต่ละใบมันมาไม่พร้อมกันไงไข่เนี่ยมันจะใช้เวลาฟักประมาณยี่สิบเอ็ดวัน
อ่าฮะ แล้วนี่เขาร้องคืออะไรต้อนรับสมาชิกใหม่
เห็นคนแปลกหน้าอ้ออ้ออ้อดุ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  baby ดุอย่างเงี้ยก็คือ
อ๋อ โอ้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 
อย่างมือใหม่ที่เขาอยากจะได้
อ๋อก็จะ
นกเชื่องเชื่องไปเลี้ยงอะโดยมากเขาก็จะเริ่มจากแบบนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเริ่มมีขนแล้วอย่างแบบนี้เขาก็จะเรียก
นี่คือพอพอเขาฟักไข่ของเขาเองพี่นีน่าไม่ต้องคอยดูอะไรใช่ไหมต้องดูไหม
ขนพาย ใช่ คือพี่นีน่าไม่ได้ยุ่งแล้วก็พยายามให้พ่อแม่เขาป้อนเอง
อ๋อฮะ
คือไม่ได้เอาไม่ได้เอามาป้อนแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาก็จะไม่ป้อนละ
อ่า
คือถ้าถ้าถ้าเรายังเห็นว่าเขาเล็กอยู่อย่างเงี้ยเราก็อาจจะป้อนต่อแต่ว่าถ้าเขาเริ่มกินได้แล้วก็คือ ก็ฝึกให้เขากินเองไปเลยใช่
เป็นเขากินเอง
คือมันก็จะได้ไม่ต้องภาระเยอะ เพราะว่าถ้าป้อนเนี่ยเขาก็ต้องกินวันละสามมื้ออย่างน้อยๆอ่ะยิ่งถ้าเป็น
อือหือ
baby อ่ะกินสี่มื้ออะ
อือหือ
มันก็วุ่นวายไงจิกแม่เนี่ยหิวเนี่ยแสดงว่าเนี่ยเขาหิว
แต่อันนี้หมายถึงว่าเขาเลยเปอร์เซ็นต์รอดเขาเยอะดีไหมพี่นีน่า
นี่นะว่า นี่นี่รอดแล้วนี่รอดแล้วคือถ้าโตเท่านี้เนี่ยรอดแล้ว
ไม่หมายถึงโดยทั่วไปอะค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาจะ
อยู่ที่วิธีการเลี้ยงคือถ้าอยู่ใน กรงที่ควบคุมอุณหภูมิได้ดีความชื้นได้ดีอย่างเงี้ยคือเปอร์เซ็นต์ที่มันรอดมันก็จะสูงอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าอย่างช่วงเนี้ยหน้าหน้าฝนอะใน
อ๋ออย่างที่บอก ก็จะสูง
Facebook เขาก็คุยกันคือตายทั้งคอกก็มีคือเหมือนกับว่ามันชื้นแล้วฟักออกมาไม่ได้อะไข่มันเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งทั้งที่ไข่มีเชื้อนะ
โอ้ มันชื้น อ๋อ
ก็คือแล้วแต่คือแต่ละคนมันก็เลี้ยงไม่เหมือนกันไงอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเลี้ยงที่ปิดมันก็จะคุมอุณหภูมิง่ายใช่ปะแต่ถ้าเลี้ยงนอกบ้านอะฝนตกฟ้าร้องอย่างเงี้ยก็คือเราก็คุมอะไรไม่ได้มันก็จะลำบากไงยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ยก็จะมีนกตายเยอะ
อืม อ๋อ พี่น่าเคยแบบเขาเขามีฝึกเหมือนแบบ ไอ้ที่ว่าแครอทไหมที่แบบไปบินอะ
มีมีมีเขามีฝึกบินอิสระแต่ในใจไม่ถึงนะกลัวหายอ่ะ
ใช่ไหมคะ กลัวไปแล้วไม่มาใช่ไหม
เออกลัวไปแล้วไม่มาไม่แต่ว่าก่อนที่จะไปฝึกแบบนั้นอะคือเหมือนกับว่าเขาก็จะต้องฝึกแบบ call back เขาเรียก call back
อ๋อก็แต่พวกนี้ทำได้เหมือนกัน
ง่ายๆอย่างแบบคร่าวๆก็คือคร่าวๆก็คืออย่างสมมติว่าเขาอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะฮะ
เราต้องสามารถเรียกเขาว่า miss miss ค่ะแม่ miss ค่ะแม่เนี่ยเห็นไหมไม่มาเห็นอาหารดีกว่าเห็นปะคือแบบ
อ๋ออ๋อ อีกทีค่ะพี่นาขออีกทีขออีกที
มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าจะเห็นอันนี้ มิสหาแม่มามิสหาแม่ลูกมามา นี่
อ่ะ
บินเลยไปไหนอะเลยไปแขนโน่นอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนจะเอาไปบินอิสระได้อะอย่างเงี้ยต้องแม่นอะ
ต้องแม่นก่อน
เอ อ นีน่าก็แบบว่าลูกเล็กไม่มีเวลาที่จะมาฝึกอะไรมากมายแบบเนี้ยแล้วก็ เอาจริงๆต่อให้
ใจไม่ถึง
ต่อให้ได้ก็ใจไม่ถึง <laughs> กลัวหายอะ
แล้ว กลัวหาย แล้วลูกเราหายไปไหนเนี่ยพี่น่า
ลูกเราก็เล่นเพลินจริงใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ไปแกะเปปเปอร์พิกเล่นอยู่
เรียกเรียก
คือแบบ
มาแล้วค่ะ
ประสาทอะไม่ไหว เลี้ยงแล้วภาระ
ขอไอติมมาดูหน่อย
น้องภาษาแนะนำให้หน่อยสิคะ
รัสเซียกับฟลอส
โอ้โห
เมอร์กับชัน
อือหือ อันนี้เขาเรียกว่านกอะไรคะ
แล้วก็
น้องภาษารู้ไหมล่ะ
ฟอร์พลัส
โอ้โห
ฟอร์พลัส
ฟอร์พัสวิน
วิน
วินอยู่กรงโน้นชื่อเหมือนวินวินเลยอ่ะวินอยู่กรงล่างตรงโน้น
มันของบูบูไง
อ้าวเป็นของหนูเหรอมาป้าไปชี้ให้ดูไหม
วินอยู่ตรงนี้
ตัวนี้อ่าใช่ให้มาสาชี้นั่นแหละเกาะอยู่ตรงนั้น
วิน ของบูบู
โอ้โห
น่ะชื่อวิน
วินเหมือนชื่อบูบูไง
แล้วก็ใช่
มันชื่อวินไง
ตัวนี้ Planet ใช่ไหม
แพ เน็ต แล้วก็จะป้อนหาอาหารให้มัน
มาเลยครับ
อ่าไหนลองดูซิ
เดี๋ยวเอาวิสออกมาป้อนไหมครับอ่ะไปป้อนตรงกรงก่อนอ่ะถือเรียกเขามาเขาก็มาแล้ว
ป้อนให้
อ่ะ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 
อ่ะอ่ะอ่ะถือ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 เอามือ
มาม่าถือให้ดีกว่า
จะลองเขย่าให้วินดู
เอามือถือไปคนละเม็ดอ่ะอ่ะถือไปคนละเม็ด
อยากลองให้
ไม่เดี๋ยวหกค่ะ
เขย่าให้วิน
เดี๋ยวหกให้
ไม่เขย่าไม่เขย่าเดี๋ยวหกอ่ะถือเลยครับ
อ่ะถือไปใส่คนละเม็ด
ยื่นให้เลยยื่นให้เลยเขาก็มาเลยแล้วก็เดี๋ยวแม่เอาตัว
อ่ะได้ไหมลูก
เดี๋ยวแม่เอาตัว
อันนี้วางไว้เฉยๆเขาจะไม่จิกอยู่
เถิบมาทางนี้เถิบมาตรงนี้เดี๋ยวเขาจะได้เดินมา
วินครับ
อืม
วินครับวินครับ
ได้ไหมลูก ได้ไหมลูก
วินครับวิน
อ่ะอีกทีอีกทีซิขออีกเม็ดหนึ่งซิลูกอ่ะ
ตอนนั้นซันชายซันชายขี้กลัวนี่
เรียกสัญชายด้วยครับลูก
คนคน
ซันชายขี้กลัวอ่ะนี่นี่
คนคน
ชื่ออะไรนะคะ
คน เอา
อามามัมนี่ไง
ตัวนี้ชื่อ
น้องมาแล้ว
เฮอริเคนกับไซโคลน
เฮอริเคนกับไซโคลน
เฮอริเคนไซโคลนไซโคลน
อ๋อเรียกโคลนโคลน
โคลนโคลนใช่
ดูดู
เด็กอินดี้
น
Planet
นี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้
ต้องเรียกชื่อเขาด้วยสิลูกตัวนั้นชื่ออะไรนะ Thunder and Storm ใช่ไหมคะ
ทันเดอร์
ใช่
ทันเดอร์
Thunder กับ Storm อยู่นี่
อ้าว สงสัยแม่เลี้ยงไม่ได้แล้วหมอม้าเลี้ยงไม่ได้แล้วล่ะหมอม้าจำชื่อไม่ได้เลย
ตัวนั้นคือ Rainbow Rainbow กับ Oceana Oceana สงสัยอยู่ในรัง
อ๋อ
น่าจะกำลังจะไข่แล้วล่ะ
กำลังไข่อ่ะดีๆค่ะค่อยๆป้อนค่อยๆป้อน
กำลังจะมีคอกสอง
ไม่แย่งกันไม่แย่งกัน โอ้โห
ลูกอะไรเลย
มามาหาวินวินมาหาน้องเร็วมาหาน้องเร็วมาหาน้องเร็วเก่งมาก
เนี่ยเอาเขาเรียกได้อ่ะโอ้น่ารักตรงนี้ไง
โอโซนโอโซนก็อยากออกอะลูก
นี่น่ารัก
ให้เข้ากับหัวหนูสิ
อ่ะไป
อ่ะไหนคะ
มิสมิสหาภาษาเร็วมิสมิสหาภาษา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 
นี่น่ารักไหนภาษาหันหน้าสิคะหันหน้ามาหาหันหน้ามาหาอุ้ยน่ารักนั่นไง
อ้าว เอาใหม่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 มิสมิส เห็นไหม
ไหนลูกไหนลูกยกมือเฉยๆลูก
วินวินป้อนเขาป้อนเขาป้อนป้อนเขาป้อนเขาวินวินป้อนเขาเขาจะได้สนิทกับเราใช่ช้าๆลูกช้าๆให้เขาเคี้ยวก่อนอืม
ยกยกมือเฉยๆ ไหนวิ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 นเอามือมาสิครับลูก
นี่ครับ
อ่าวินวิน ถือไปลูกถือไปใส่มือเลยครับถือใส่มือใช่
วินวิน กงยู
อย่างนั้นแหละโอเค
มันเคี้ยวเร็วมากเลย
มันเคี้ยวเร็วมากเลยใช่ไหมคะกง่ยูเอาไก่เดี๋ยวกงยูแบมือสิไหนกงยูทำนิ้วเหมือนหมาม่าสิลูก
ใช
ให้มันยืนบนมือลูกได้ไหม
ใช่เดี๋ยวเขาจะเดินไปเดี๋ยวเขาจะเดินไป
อ่ะไปค่ะ อ่ะเอายุกแบมือไว้ลูกแบมือสองมือสิครับลูกแบมือสองมือสิครับลูก เดี๋ยวเขาจะเดินไปหาลูกนะ
นั่นแหละเดินมาหาวินวินเร็วมิสมิส
อ่าเดี๋ยวเขาจะเดินไปหาลูกอ่า นี่ไงนี่ไงอ้ายน่ารัก
ไม่ให้ลูกหรอก
ใช่เดี๋ยวเขาจะเดินไปหาลูกลูกแบมือไว้เฉยๆครับ อ่า
น่ารักครับ
อยู่เรียกชื่อสิมิสมิส
มิสมิส
คำคำ
นี่จะหาพี่เอาแล้วเอาแล้ว
เออเออ
หมีไม่ชอบอ่ะ
ฮะ
เอาเป็นหมีไปไหนเป็นสองตัว
<laughs> ดูสิใครน่ารักกว่ากันเนี่ยแยกไม่ออกเลยมิสหรือมัสสาเนี่ย น่ารักทั้งคู่เลยอ่ะเอากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
โอ้โอ้หล่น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 
มัสสาได้ช่วยคุณแม่เลี้ยงไหมคะ
ช่วยไหมคะช่วยค่ะช่วยล้างขวดน้ำนกใช่ไหมคะ
อ่ะเออดีจังเลย
อ่ะลูกเติม
โอ้
นั่นไงไปแล้ว
เติม
ครับครับครับ
อ๋อ
เติมนี่ลูกอ่ะ
มีหน้าคุณแม่ถึงหลงดูสิเอะอะบินหาเอะอะบินหาเนี่ย
เออติดใช่
มาไว้มวย
เอาลูกมามากินในมือแม่ตอนนี้กินในมือแม่ตอนนี้
ไว้มวย ทำไมเขาอยากให้เขาเกาะแขนมา
สนุกใหญ่เลย
เดี๋ยวให้เขาก่อน
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เด็กๆสนุกกับการให้อาหารนก เด็กๆขากินแล้วอื้อเยอะๆนะคะสะใจคุณ สะใจมาม่าให้คุณแม่ล้างอื้อเยอะๆแต่แต่จะบอกว่าเขาไม่มีกลิ่นนะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนี่คือเขาไม่ค่อยมีกลิ่นแบบ กลิ่นเหม็นนะ
กินเหม็นใช่ไหม
เป็นเพราะคือเขาไม่เหม็นหรือเป็นเพราะเราทำความสะอาดดีแล้วพี่พี่น่า
นี่นะทำทุกวันน่ะบางคนเขาก็ไม่ได้ทำทุกวันเพราะว่ามันก็ตามเวลาของแต่ละบ้านนะเนาะแต่นี้นะก็พยายามให้มันสะอาดที่สุดอะไรเงี้ย
อ๋อ มีนาเพราะว่าที่เนี่ยเข้ามาแล้วเราไม่ได้กลิ่นเหม็นอื้อเลยนะ
อาจจะเป็นเพราะปริมาณด้วยคือแบบว่าถ้ามันเยอะๆแบบเป็นห้าสิบหกสิบกรงเป็นร้อยกรงอย่างเงี้ยก็
มวยเยอะมากเลย
ก็จะ
อาจจะมีกลิ่นไหมนี่นะก็ไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อ
เห็นไหมครับไอ้มวยเนี่ยครับ
แต่มันก็ต้องแบบพยายามเปิดระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทด้วย
ระบายอากาศ แต่ที่นี่คือสะอาดมากสะอาดจริงดูสิให้ดูเนี่ยเห็นไหมล่ะ คือเศษข้างล่างในส่วนใหญ่จะเป็นเศษอาหาร
มิสมิสมิส
แล้วก็ไม่ค่อยมีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยอ่ะแล้วเราไม่ได้กลิ่นเหม็นๆเลยเนาะ
มิสมิสมาแล้วมิสมิส มิสมิส
เมส อ๋อไม่ยอมหาใช่ไหม ไปเกาะวินวินไหมอ๋อวินวินชอบตัวนั้นใช่ไหม
นี่เนาะนั่นไงดูวินวินสิ ดูวินวินสิ สนุกไหมครับลูกวินวินมาช่วยพี่
นั่น ชันชันยอมมาแล้วชันชันอ่ะลูก
วินวินมาช่วยเจเจเลี้ยงนกไหมลูก
ไม่ช่วย
ใช่นะ
เอาทำไมล่ะ
ไม่ช่วยแต่ยูอยากป้อน
อยากป้อนเหรอเอาแล้วมันกินอิ่มไปมันจะจุกไหมเนี่ย
อยากป้อนอย่างเดียว อยากเล่นอย่างเดียวไง
อันนี้คือเขากินอิ่มเขาจะรู้ใช่ไหมพี่นีน่า
กินหนึ่งเม็ดลูก
ไม่รู้อ่ะ คือแบบว่ามันกินไปเรื่อยๆคือคืออันนี้มันเป็นมะเมล็ดเขาเรียกว่าหวยมัว
อ่ะฮะ
ซึ่งเป็นเมล็ดที่แบบเขาเอาไว้ใช้ฝึกนกอ่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้ว ต่อตัวเออเป็น
snack
snack ที่เขาชอบมากแต่ไขมันมันสูงมากเพราะฉะนั้นแต่ละตัวควรจะกินไม่เกินสิบถึงยี่สิบเม็ดต่อวัน
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ต่อวัน
เขาไม่ขึ้นมือหนูเลย
เออ คือถ้ามันบ่อยๆมากๆจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะดี
เขาไม่ขึ้นมือหนูอ่ะแม่
อ๋อ
ไขมันมันเยอะเกิน
ของ
สนุกไหมลูก มาช่วยเจเจเลี้ยงนกได้ไหมล่ะครับ
เอสเอสขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนั้นนะลูกเดี๋ยวผมแม่ก็เปื้อนหมด
ได้ไหมลูก
ไม่ได้แต่ยูไม่ชอบ
ผมแม่เดี๋ยวผมแม่ก็มีเศษอาหารเต็มไปหมดอะลูก
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เด็กๆวุ่นวายกันอยู่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วแหละ อยู่เลี้ยงนกบ้างไหมลูก
มือเลี้ยงนก
เอาไหมวินวินเอาไหมมีลูกอยู่พอดีเอาไหมครับ
ที่บ้านมีแมว
โอ้โห
เดี๋ยวตกใจตายเลย
อลิกันเลยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไว้วันหลังเราทำคลิปแมวที่บ้านเราบ้างดีกว่า แมวที่บ้านติงตอง
เออทำไมไม่ทำอ่ะแมวอะไรแมวไทยหรือแมวเปอร์เซีย
แมวไทยเนี่ยค่ะพี่เนี่ยเก็บมาเลี้ยง
อ๋อ แล้วหลายตัวเหรอหรือตัวเดียว
ไม่สองตัวค่ะ
แต่มันมีลูกง่ายใช่ไหมแมวอ่ะนี่คือทำหมันใช่ไหม
ไม่ทำหมันหมดเลย ทำหมัน
ไม่งั้นไม่ไหว
ยุงกัด
ลาไปจากนี่ตัวนี้ไปแล้วค่ะ
เว้ยยุงกัด
บ๊ายบาย เดี๋ยวให้เด็กๆปิดคลิปก่อนลืมเลย อ่ะลูกครับ วันนี้ขอบคุณก่อนขอบคุณคุณแม่นีน่าคนสวยที่ใจดีเปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บ้านนก
บ้านนกให้เราเข้ามาดูแล้วก็ป้อนอาหาร
ค่ะยินดีค่ะ
ใครสนใจอยากจะได้สีไหนติดต่อมาเขียนคอมเมนต์มาข้างใต้ค่ะ ไม่ได้จะมาซื้อนะ เดี๋ยวจะมาจิกแล้วไปขายเอง เป็นเพื่อนที่ดี ไม่ดีนะคะเด็กๆ
ดีมาก
ใครดูนะไม่ดีนะมามาพูดเล่นนะ
เข้าบ้านกันเถอะ
วินวินครับ เจเจครับ ไหนมาปิดคลิปให้มามาหน่อยลูก สวัสดีครับก่อน
อ่าไปแล้วสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่อง
ะ
ช่องอะไรลูก
ช่อง Let's Go with Win T
อ่า
อ๋อ
เจเจมาสาขอ subscribe ให้หน่อยได้ไหมคะ ช่วยกด subscribe
อย่าลืมกดอะไรบ้างคะกดอะไรบ้างคะ
กด
เอ้ยมาสาคุณแม่คุณแม่นกอยู่แล้วหนูเปิดได้ไงคะไม่เอา
อ้าวอย่า
โย
โอเค เอาวินวินบอกก่อนเร็วขอ
มาสาคุณแม่ต้องปิดประตูนะคะเดี๋ยวนกหลุด
วินวิน วินวินครับ วินวินครับ จะจบแล้วลูก วินวินครับ เก่งมาก เก็บของให้เรียบร้อย ช่วยกด วิน
ช่วยกด
มองหน้ามามาด้วยครับลูก
ช่วยกด subscribe ให้หน่อยได้ไหมคะ
ช่องอะไรนะ
ช่อง Let's Go Win T
อ่า ขอบคุณครับหล่อๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครผ่านมาเห็นก็ดูไม่ดูกดเอาไว้นะคะ เด็กอยากเป็นยูทูบเบอร์ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย ขอบคุณครับคุณแม่นีน่าด้วย
ย ค่ะยินดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
วันหลังมาเล่นอีกนะลูกวินวิน
ย
นะอยากเล่นอีกอ่ะ
โอเค
อยากเล่นอีก